นะครับให้นั่งอยู่กับที่
ให้เราทั้งหลายนั่งอยู่กับที่นะครับเพราะว่าทางผู้ใหญ่ท่านมีแบงค์เสกแจกนะครับเมื่อสักครู่หลวงปู่ได้อธิษฐานจิตแล้ว
น่า
นะครับให้นั่งอยู่กับที่นะครับถ้าไม่อย่างนั้นท่านจะไม่ได้แบงค์เสกนะครับ
ภาพประวัติศาสตร์นะครับ
ใครไม่นั่งไม่ได้นะครับ
ผู้ยืนกับว่าได้ได้ครับ ต้องให้ผู้นั่งเท่านั้นจึงเสียได้ เกิดนครสวรรค์ ศิษย์หลวงพ่อเจ้าคุณราชเหมือนกันนะ
โอ้ แต่มาแต่
ขอทางนะครับ
โอ้บ่ถึง
ให้พระคุณเจ้าให้หลวงปู่นะครับ
ใครเคาะได้เคาะ
นั่งลงเด้อเข้าแท่งไหล
ได้บ่
นะครับศิษยานุศิษย์ทั้งหลายนั่งลงนะครับ
โอ้ผมบ่ถึงเลย เอาไปต่อนี่ครับนี่ต่อบุญ โอ้ หลวงพ่อสุริยันเคาะมือให้เนาะ
ท่านหลวงปู่จะไปนั่งปรกอธิษฐานจิตนะครับ ในมณฑลพิธี เราท่านทั้งหลายได้ชมเป็นบุญตาแล้ว ได้กล่าวคำว่าสาธุ แต่เป็นบุญปากแต่ประนมมืออุปถากเป็นบุญใจนะครับ นั่งลงนะครับนั่งลงนะครับนี่คือผู้สร้างรุ่นเจริญจงเจริญนะครับ
คุณผู้ชายคะนั่งลงหน่อยค่ะ คุณผู้ชายนั่งลงหน่อยค่ะคุณผู้ชาย นั่งลงหน่อยนะคะ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เจ้าของเหรียญ เจ้าของเหรียญ ที่ใส่เสื้อขาวเนี่ยครับ ครับเจ้าภาพ ไม่เห็นเลย โอ้ โอ้ หลวงปู่ขึ้นฝั่งไหน โอ้สาธุ สาธุ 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 หลวงปู่สาธุ สาธุ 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 สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ สาธุ
พี่คะฝากใส่ย่ามให้ปู่หน่อยค่ะ
สาธุ
โอ้ไม่รู้เลย
สาธุ
ปู่คะ
สาธุ
เมตตาให้พรให้หมดหนี้หมดสินนะคะปู่
สาธุ
ค่ะ
ตอนนี้ปู่กำลังนั่งรถกอล์ฟไปที่พระธาตุหมื่นหินนะครับ เข้าไปในเพื่อจะทำพิธี อธิษฐานจิตนะครับ นั่งปกอธิษฐานจิต
หลวงปู่อยู่ด้านโน้นครับหลวงปู่จะขึ้นไปบน
ของหลวงพ่อสมเร็จ ของหลวงพ่อสำเร็จนะครับ รุ่นสมปรารถนานะครับ จะมีงานพุทธาภิเษกนะครับ อธิษฐานจิตนั่งปกนะครับนี่ครับ ไปที่นะครับ ภายในพระธาตุหมื่นหินนะครับ ดู เดี๋ยวเดินตามไปดู โทษนะครับ มาด้านหลัง
แล้วครับนี่ครับบารมีหลวงปู่
สาธุ
สาธุครับ
อ้าว ทางนี้เราขึ้นได้ไหมขึ้นทางนี้ดีกว่า ขึ้นได้ครับโทษนะครับ เราขึ้นมาทางนี้ นี่นะครับจะมา ไลฟ์สดอยู่เครื่องหนึ่งครับ สาธุ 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 สาธุ
หันมาทางนี้แน่หลวงปู่เอ้ย
สาธุ หลวงปู่เข้าไปในพิธีแล้วนะครับ นี่คือพิธี นั่งปกอธิษฐานจิตวัตถุมงคลของหลวงพ่อสำเร็จ รุ่นสมปรารถนานะครับนี่ครับพิธี ประชาชนที่เข้ามาร่วมนะครับ อยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
นะครับ สำหรับศิษยานุศิษย์นะครับเราห้ามเข้าโดยเด็ดขาดนะครับ
ข้างในห้ามเข้านะครับ
สำหรับ ภายในบริเวณเราให้เฉพาะผู้ติดตาม
ด้านนอกเนี่ยเรานั่งได้ครับ
ผู้ใหญ่กับพระผู้ติดตามแค่นั้นนะครับ
นะครับมีได้
ขอความกรุณานะฮะท่านที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ช่วยอนุเคราะห์ออกไปด้วยนะครับออกไปด้วย นะฮะ